สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วกับพี่น้องค่ะ เจอตอนบ่ายๆกับพี่น้องวันนี้วันพุธ วันพุธนะพี่น้องข้าวนอกนาก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยมาถึงบ้าน รีบๆอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะพี่น้องค่ะ รีบๆมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า มีข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาไปหาหมอฟันค่ะพี่น้องขาไปหาหมอฟันนัดกับหมอฟันเอาไว้ทำความสะอาดฟันค่ะพี่น้องขา แล้วข้าวนอกนาก็ได้นัดหมอ ทำฟันเรียบร้อยค่ะพี่น้องขาทำฟันใหม่หมดเลยค่ะพี่น้องขาตรวจดูทำฟันแต่ ที่จะทำฟันที่ไปพูดกับหมอนั้นมันเป็นเดือน เอ่อเดือนมีนาค่ะพี่น้องค่ะเดือนมีนาต้องคอยอีกหน่อยหนึ่งหมอเขาก็คนเยอะอะนะพี่น้องค่ะแล้วทีนี้นั่นแหละข้าวนอกนาไปเดือนมีนาไปให้หมอดูว่า เออ เออเออเออทำยังไง ค่ะที่นี่ที่นี่ที่เนเธอร์แลนด์ประเทศอื่นข้าวนอกนาไม่ไม่ทราบนะคะ พูดแต่เรื่องเนเธอร์แลนด์แล้วกันค่ะพี่น้องที่เนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องค่ะถ้าสมมติว่าเราจะไปหาหมอฟันทำฟันทำโน่นทำนี่ทำอะไรก็ตามเปลี่ยนเอ่อทำใหม่อ่า อ่า ก็หมอหมอก็จะดูว่าเอ่อจะทำยังไงให้เรานะ เราไม่สามารถไปพูดได้ว่าฉันจะทำอย่างโน้นฉันจะทำอย่างนี้ฉันจะอย่างนั้นกับพี่น้องค่ะ ถึงนั้นเลยค่ะข้าวนกนาดีใจที่ได้นัดหมอค่ะพี่น้องค่ะที่ได้นัดหมอหลังจากปีใหม่ ก็ปีใหม่ก็ทำอะไรใหม่ ๆ นะคะ พี่น้องค่ะทำอะไรใหม่ ๆ อืม ไปหาหมอฟันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งตุเอ่อทำความสะอาดฟันไงคะพี่น้องข้าวนกนาไม่ได้ทาลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปากดำไหมคะพี่น้อง ไม่ดำเยอะนะ ตัวจริงข้าวนกนาก็ปากไม่ดำ วันนี้มาบอกค่ะทำไมปากไม่ดำธรรมดาแล้วคนเราก็มีอายุแล้วมันก็ปากดำนะ อย่าเห็นนะเห็นคนบางบางคนนะ บางข้าวนกนาก็เห็นบางคนนะ ที่ พอไม่ทาลิปแล้วปากดำ มีคนรู้จักด้วยก็บอกว่าเขาโอ้ยไม่ทาลิปไม่ได้เลยปากดำว่าเงี้ย เคล็ดลับไม่ให้ปากดำทำความสะอาดปากริมฝีปากทำแบบให้มันออกให้หมด ง่ายๆกับพี่น้องเมื่อก่อนข้าวนอกนาซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะแบบยี่ห้อไม่ดีค่ะพี่น้องนี่ จะให้ดูเลยน้ำมันมะพร้าวเนี่ย น้ำมันมะพร้าวกระปุกหนึ่งสี่ยูโรสามเก้าเก้าซื้อที่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตกับพี่น้องกา เอาสำลีมาชุบน้ำอุ่นนะชุบน้ำอุ่นแล้วบิดให้แห้งแล้วเอา น้ำมันมะพร้าวนี้เลยค่ะบนสำลีนะพี่น้องค่ะแล้วก็มาเช็ดปากเช็ดทำความสะอาดลิปสติก แล้วปากมันจะไม่ดำด้วย น้ำมันมะพร้าวนี่มันรักษาผิวทำได้หลายอย่างใส่ผม ใส่ เอ่อทำความสะอาดปากคิ้ว ใต้ขอบตาอะไรอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะนั้นเลยค่ะพี่น้องความ เล็กๆน้อยๆนะ เอามาแชร์กันไม่ทราบว่า ใครยังไม่ทราบหรือใครอยากลองก็ก็ได้นะคะพี่น้องน้ำมันมะพร้าวนะคะ โอเคไปกันขับ ข้าวนอกนาไปแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวข้าวนอกนามาคุยกับพี่น้องอีกนะคะโอเคเจอกันสักครู่ค่ะพี่น้องค่ะไปหาหมอฟันก่อน <laughs> กลับมาแล้วค่ะพี่น้องขาจากไปหาหมอฟัน หมอฟันผู้ชายเก่งมากๆเลยเก่งนะเขาทำความสะอาดฟันแวววับเลยค่ะพี่น้องค่ะดีใจอีกฟันฟันสะอาดอีก ที่นี่อกเดือนนะคะพี่น้องอกเดือน ไปหาหมอฟันครั้งหนึ่งค่ะตรวจฟัน เพราะฉะนั้นปีละสองครั้งค่ะพี่น้องค่ะแล้วก้าวนกนาได้อันนี้มา หมอฟันเขาเอ่อ ให้อันนี้เอ่อมาไว้อ่ะ ไว้ชิมชิมฟันระหว่างฟันค่ะเวลาแปรงฟันเสร็จแล้วที่นี่ค่ะพี่น้องขาหมอเขาหมอเขาให้คนแปรงฟันกับเอ่อกับแปรงสีฟันนี้นะพี่น้องแปรงสีฟันอ่ะ เอ่อเนี่ย นี่ electric กับพี่น้องค่ะแปรงสีฟันนี้แหละหมอก็ให้ใช้แปรงสีฟันนี้ค่ะ ก็นั่นเลยค่ะพี่น้องค่ะก้าวนกนาก็ดีใจอีกที่ได้ไปเอ่อ ทำเอ่อไปทำความสะอาดฟัน และวันนี้ก็มาบอกกับพี่น้องบางคนที่ยังไม่ทราบเอ่อเรื่องของอ่า เอ่อน้ำมันมะพร้าวเช็ดปากเช็ดใต้ตานะพี่น้องนี่แหละตามที่บอกไปแล้วนี่แหละซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วตัวนี้ค่ะพี่น้องก็ซื้อใน Lidl นั่นแหละซื้อตัวนี้ใน Lidl อยากมาบอกพี่ๆน้องๆนะเนี่ยมันหอมมากเลยค่ะพี่น้องมันหอมมากเลยไอ้นี้นะไม่เหมาะสำหรับเอาไปทอดหรือว่าไปอะไรนะไม่เหมาะนะข้าวนอกนาว่านะข้าวนอกนาใช้ทำอะไรทราบไหมคะพี่น้องค่ะข้าวนอกนานะใช้ทำ ทาบนขนมปังแทนที่จะเอา butter แทนที่จะเอาครีมอะนะมาทาบนขนมปังให้ขนมปังมันนิ่มทาอันนี้ค่ะพี่น้องมันจะหอม มันหอมคล้ายๆว่าเมื่อก่อนที่เราสมัยก่อนตอนเด็กๆอะนะพ่อเอ่อแม่นะแม่เคี่ยวเคี่ยวอ่า เอ่อน้ำมันมะพร้าวเองมันหอมอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะหอมอย่างนี้เลยหอมมากๆเลยก็เลยเอามาทาขนมปังเวลาแล้วขนมปังมันนิ่มแล้วอร่อยแล้วหอมแบบเราชินกับกลิ่นนี้อะนะและสำหรับ butter butter หรือว่าครีมที่ทาบนขนมปังข้าวนอกนาว่ามันมันมันอ้วนมันทำให้อ้วนมันทำให้เกิดไขมันบนร่างกายกับพี่น้อง ดีมากเลย หอมพี่น้องหอมนี้ไม่ Khawnorkna ว่านะไม่เหมาะกับเอาไปผัดทอดโน่นทอดนี่กินกินกินอ่ะเอากินอ่ะพี่น้องทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยอร่อยแล้วก็ทาขนมปังกับพี่น้องค่ะ แล้วนั่นเลยค่ะพี่น้อง Khawnorkna ก็ เอ่อ คลิปนี้ก็มาบอกมาเล่าคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรมั่งก็ชีวิตประจำวันน่ะนะคะพี่น้องขาแล้วมาแบ่งปันเรื่องน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไว้ทาขนมปังหอมค่ะเราชินนะพี่น้องเราชินแบบว่า กลิ่นบ้านบ้านบ้านเราอะนะพี่น้องเราชินกลิ่นบ้านเรา ปากไม่ตาเล็บเลยโอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ห้าโมงกว่าห้าโมงสี่สิบนาทีแล้วเพิ่งมาถึงมืดแล้วค่ะพี่น้องมืดแล้วแต่หิมะมันตกมันก็เลยดูสว่างนะข้างนอกอะมันดูสว่างเพราะว่าหิมะมันยังมีอยู่ มัน มีหิมะทั่วไปแต่ว่าลื่นนะตอนนี้มันมันมันเป็นน้ำแข็งกับพี่น้องมันเป็นเหมือนหน้าน้ำแข็งอ่ะลื่นเดินบนฟุตบาทไม่ได้เลยแล้วก็ เอ่อขี่จักรยานวันนี้ Khawnorkna ก็ลื่นไปสองครั้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะลื่นไปสองครั้งแต่ก็ไม่ไม่ตกลงนั่นเลยนะก็ยังดีลื่นไปสองครั้งเกือบตกกับพี่น้องเกือบตก นั่นแหละพี่น้องค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวสักครู่ Khawnorkna ต้องไปฟิตเนสอีกไปยกเวฟอีกค่ะพี่น้องสองทุ่มค่ะสองทุ่มไปยกเวฟอีกแต่นั้นนะพี่น้องขาแต่นั้นนะ <laughs> แต่นั้น Khawnorkna ข้อขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องพูดคุยพูดคุยด้วยความคิดถึงกับพี่น้องนั่นแหละก็มาบอกเอ่อบอกต่อสิ่งดีๆน้ำมันมะพร้าวสองอย่าง <laughs> เจ็ดปากเอาเครื่องสำอางเอาลิปออกออกอย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละโอเคขอบคุณมากค่ะพี่น้องแล้วเอ่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกนะคะขอบคุณมากค่ะฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands ช่องนี้นั้นด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ